ฉันอุ้มไม่แดงออกมาเล่น Facebook รอพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ พี่ไม่เคยไลน์หาฉันเลยนะ
แต่โทรศัพท์พี่ไม่มีสัญญาณเลยนะ
บ้าจริง พี่ไม่ได้ใช้ dtac Trinet หรอ dtac Trinet นะ
dtac Trinet คืออะไร
กันเถอะมาเล่นกัน
เอาได้เดี๋ยวได้กระมัง
ไม่ใช่ไททานิก
จักรแลเปียก
ฉันฉันฉันขอฝน
trinet
dtac Trinet dtac Trinet ชัดกว่าเร็วกว่ามากกว่า trinet ดีกว่าด้วยสามโครงข่าย trinet ดีกว่าด้วยสามโครงข่าย trinet bandwidth ของเรากว้างกว่า trinet ชัดกว่าและรวดเร็วกว่า trinet แพ็กเกจของเรามากกว่า dtac Trinet dtac Trinet ชัดกว่าเร็วกว่ามากกว่า trinet ดีกว่าด้วยสามโครงข่าย trinet ดีกว่าด้วยสามโครงข่าย trinet bandwidth ของเรากว้างกว่า trinet ชัดกว่าและรวดเร็วกว่า trinet แพ็กเกจของเรามากกว่า